สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าเช้าคุณยายอูดหยากกับลูกพี่น้อง ลูกหลาย ลูกหลายแห้ง
อ่ะตึงตึงอ่ะตึงตึงตึงอ่ะตึงตึงอ่ะยักตัวดักเร็วยักตัวดักมา
<laughs>
มามา ยักตัวดักเออ
ทองทองก็อยากมาเล่นให้เขา
เออเออ ยักตัวดักมา
ลูกแล้วหลายแห้งพ่อใหญ่อูด เบิ่งพุ่น สวัสดียามเช้าๆนะคะ กับบรรยากาศ ช่วงเช้าพี่น้อง ไปแล้วคุณนายพากันไปทางใด อย่างนักกระเดียม <laughs> อีหลานักกระเดียม
อย่างตึกตุ๊ด ตังตัง
นักกระเดียมนักกระเดียม <laughs> นักกระเดียมนักกระเดียม ตังไปใส่ตังตัง
เอาเอา เอาเอา เร็ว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  เร็ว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 
โอ้ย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 ออกเด้อออกเด้อออกเด้อสองมี เขาสิเตียวเด้อเขาสิเตียวเด้อ นักกระเดียมเด็กหน่อยนักกระเดียมเบิ่ง <laughs> นักกระเดียม นอนแล้ว ขาหลังได้นั่นขาหลังได้นั่น <laughs> โอ้ยสั่งก็หูนักกระเดียมพี่น้อง นักกระเดียมก็เป็น เอิ้นตังตังมาเบิ่ง นั่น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 ออกเด้อออกเด้อ ก็บ่ได้ใจดีเด้อ มักหยอกค่ะมักหยอกอุ้ม อยากให้พ่อหยอก <laughs> นักกระเดียว <laughs> โอ้ย อีหลานักกระเดียม ยืนไปอยู่ เออเออขาได้นั่นขาได้นั่น โอ้ย ทั้งพี่กับพองทั้งพี่ อ้นอัวกันอยู่
ถึงซอก
นั่นนั่นนั่น
โอ้ถือเข้าทั้งต้มเลย โอ้ถือเข้า
อ้นอัวกันอยู่พี่ทั้งพี่กัน นัวเนี่ยกัน <laughs> คุณชายทองคือจัง
เออ
เออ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 
เออ เออเออ
เออ
เออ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  เออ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 อย่าตีตังนะเออเออ
เห็นวัยรุ่นตีกัน วัยรุ่นตีกันแล้วเอา
เออตีตังคอยนะ
เอา เอออยากซอยอยากซอย
ตีตังคอยนะ
อ้นอัวกันอยู่
เอา เอาเอา
อืมอืม
เอาท้อง
เออเออเออขาหลังเด้อ
จะมาท้องได้เร็ว จับท้องได้เร็ว เอาท้องมา เอาท้องมา
ท้องท้อง
เอาท้องมาเออ
ท้องก้อนท้องก้อน
เอาท้องมา
ท้องก้อน
เอาท้องมา เอาท้องมา ท้องมา ไว้ตัง ตังเป็นไหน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 เอา ตังแล้วตัง ตังไหนแล้วตังไหนแล้ว เออ จับตังไหนแล้ว
เออเออเออ เด็กหน่อยก็อ้นอัวอยู่หุ่นทั้งหุ่น
จับตังได้แล้ว
นั่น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 
จับได้แล้วนี่นะนี่นะ เอาเอา เอาขี้เลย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 ตังขี้เลย ตังขี้เลยตังขี้เลย ตังขี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เด้อตังตัง เจ้าปลอดภัยบ่
เฮ้ยคุณจะไหน อีลายันบ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออเออ เออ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  เออเออเออ เออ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 
อยากไปนะเขาแต่อยากแล่นเล่นนะหมู่เขา
สอง
เออได้แล้วสอง
มามาอีกเร็วเร็วเร็ว เร็วสอง ได้สองแล้ว
อยากเล่นน้ำหมู่เขาอยากเล่นน้ำหมู่เขา
สอง โอ้ยจีเลียนเรา
จับไว้จับไว้นี่
จีเลียนเรา
ดาวลายได้นั่นดาวลายเออ เออ
อ่าอย่ากัด อย่ากัดปาก
ต้องจับไว้ดาวลาย นกเอียงเอ้ย
มาเร็วมาเร็ว มาเร็วเร็วได้สาม มาอีกตัวหนึ่ง
ท่องก่อน
ได้สามแล้ว
ท่องก่อนบ่กล้ามาดอกท่องก่อนยัน
สอง
ปุ่นท่องก่อนนางเซยอยู่ปุ่น
จะไปใส่จะไปใส่ปลาลูกคอกไปไหน ไปไหนปลาลูกคอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปไหน ทางสูงเขาทางสูงเขาทางสูงเอา
โอ้ต้องพี่ดีดแล้วโอ้โอ้ไปใหญ่อุ่น โอ้ย เนาะ
ดูยิ้มแตกเลย อีหยัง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  อีหยังอีหยัง
ออกออกเด้อออกเด้อออกเด้อหมู่เจ้ามาเล่นยังไก่แท้
เขาอยากเล่นเขาอีกแล้ว
ท้องก่อนเห็นเขาเล่นอยากเล่นแล้วมาแล้วพุ่น
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นั่นนั่นนั่น ท้องท้อง
เออไปตังกลับมาเลยตังกลับมาเลย กลับมาเลย
โอ้ย ขักเลยอ่ะ ขี้ดินสิลอย
มาเลย มาตัง มากันมาเลยตัง มากันมาตัง มากันเลย มากันมาเลยเออมากันเลยเออ มันงับนึกว่าไง
ใส่ตัวใดนั่น
นี่มันมูสองตัวน้อยๆนี่นะ
เออกะงับตัว
งับงับมันบ่เห็นแห้ง
หยอกอยู่แต่ว่าสิคบเอานี่นะ
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
แตกแล้วแตกแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
เออเอาเลยเอาเลย บ่ได้ฮักคือตังเด้อ บ่ได้ใจดีคือตังเด้อ
มาเพ่มาเพ่มาใส่นั่น
มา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 
มามามาลูกเธอที่สุน
มามาไปกินข้าวแล้วแล้วแล้ว
เร็ว
กิ๊ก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 ไปกินข้าวแล้วแล้ว
มาตัง มา มาเลยมา
เออเอิ้นมาเลยมาเลยเออเอิ้นเด็กหน่อยมาอย่าเด้ออย่าเด้อ
มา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  มานี่
อย่าเด้ออย่าเด้อ
เอาเลย เอาบอลเอาบอล เอาบอล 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 เตะตุ๊บ
พ่อก็บ่ได้เงินเด้อพ่อก็บ่แม่นพ่อเด้อ
เอาบอล เอาบอล
เอ้ยเด้อ
เอา
ไอ้ยา
เอาบอลเอาบอลเอาดิ
ไอ้ยา
เอาบอลสองตัวอ้าว
โอ้ ย ออกเด้อออกเด้อ นั่นขี้ดินลอยแล้วนั่น
เอาเลยเอาบอล เอาบอล เอาไปเลยเอา เอาดิ
เขาก็หูคือกันเขาก็ย่านเขาก็ลบบางอย่างไว้
โอ้ยังข้าปาก
โอ้ยเนาะ
นี่เลยนะ
ใส่ ได้แยกเขียว
เออ
มัดสวิงเขาได้
เอาไปเลยเอามันไปเลยตับ เอามันไปเลย
พอแล้วพอแล้ว
เอามันไปเลย มุตาเขา เอามันไปเลย ฉากฉาก ตับ
นั่น
มามามา เอาท่องมาล่อเลย
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้กันค่ะ
นี่จะไป จะไป
สวัสดีค่ะ